ปัต่อนนสงามแอนี่สังกัยกเพ่อนบ่มครับอ๋อว่ามันดูได้มนองยอยู่นี่เยอสบายดีนะทุกคนสบายดีรเคียนไพชาไม่ I'm h e r n เมียนเทียนพั e ทินนะ ดีดองดองมูอะไรมานะแล้วเที่ท้ายบรรยากาศเนะี่ยทุกคนเมืองมาดองอยู่เขตนอกเป็นยังไงนะอันนี้ก็กำลังคักเลยนะ้กำลังคักเลยนะเนะี่ยเฮ้น้องทุกคนขอจเจ้าเห็ดแต่เศร้าแต่สวยแต่ว่ากบหามาห่อเนาะทุกคนเนาะนะทุกคนแบงอันนี้เป็นบรรยากาศนะทุกคนลาวจัดอยู่เพื่อนเนาะทุกคนนี่ ดีอ่ะมาว่ะผู้สาวว่ะละมวนนี่ซอนี่กัวมวตอนนี้กับ5โม ขอจอานมาได้ครับเนาะลาเนื้อทองจงสู้ทีให้เือไปได้่าเก็ควใจคิิวคนดีนสาวนาเให้แฮงีทุปัญจปีทุกกันน ขอบคุณบรรดาผู้เข้าที่ยุติธรรมของสต๊อปเบอร์ให้ K N P A มันก็รู้ว่าจะมีกันกันค่อยดีใจได้อย่างที่เรื่องเรื่องของเรามาเดิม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  ากาศตอนแรงนะทุกคนพากันเร,มมเริ่มเมาแล้วพากันเริ่มเก็บนะเน้ะ บารนี้กม็มากินเฟอ่อเนะทุกคนเนะอันนี้เป็นลูกซีนขางงวอเนาะอันนี้น้ำต้มกระดูกพอดีกินเมาหิวขานะ้าวกินเฟื่อนหอนขักสุด บารนี้ก็ปรุงเนาะทุกคนเอาพริกไทยใส่แล้วก็ขา่าได้ก็คือผักเพียวเนาะนี่เนาะนอันมาเห็นตอนภาคดีกันหลายๆนะทุกคนเนาะพอแซบดีเลยจับพวงมาเลือกนะคนนี่จะรู้สึกวา่าข่าเนี่เนาะทุกคนกบหมักถั่วงอกก็รู้สึกว่าบุพอต้องไปใส่ถั่วงอกดื่มเนาะบ่าถ้าปรุงมัยังแซบเลยเนี่นทุกคน ทว่ารอบนี่ใส่ลาย,ลายเลยเนาะตอนพาันยังกือนน้ำลายเนาะทุกคนอย่าปล่อยเอาไปจะไปกินเนาะแต่ว่ามูค่อว่าโอ้ยเราอบใส่ก่อนเลยวะอบซีนัวเนาะนี่นปเปือ่อยๆตักซีนปเปือ่อยๆใส่เติมบอกเลยชุดยอดทุกคน รู้สึกวันบุพอนะทุกคนหอมลาบตรงใส่นะใส่ลาลายๆไปนี่จุดจู้นะทุกคนขาดไปขาดต้องเติมมะนาวนะส้มเอาพักใส่เติมนี่เรียบร้อยนะทุกคนวัน,นี้เกียมกินเฟอร์ที่แทบที่สุดในปีนี่เลยโยไข่เลยนางหมูเปื่อยๆนะทุกคนนางหมูว่าสั้นนางงวนะทุกคน นี่ 4, นีมึงแซ่บสุดนงานกับคนเริ่มเมาแล้วตอนนี้จ้าหามหนะาหกันเบิ่งสภาพสตาฟนะใครกินเฟอร์นี่อันนี้จะกินเฟอร์น,น,ทน,น <c oughs> ะทุกคนพักได้เนี่ยอิ่มแล้วอุ๊ยสตาร์โอปุ๊กอิ่มแล้ว จะกระดูกันมด้กระโดดกันได้เออกระโดดเออมีโยบุรีต่าับเอาแล้วชนง,ง่าปปยจะเติมพลังกันแลนทุกคนอันนี้จะเข่าเรือเต็มแล้วกับเมียนโตเมียน,ต,นตั้งไปกินตีนกินตีนกินตีนมากินตีนไหกินงัวกินตีนมามเ <c oughs> น,นมาะบรรยากาศแบบฟ้านี้ทุกคนอบอุ่นเนาะชื่อว่าเป็นดองที่ว่าโอเคเลยขั้นดองกบมีขั้นมีเมียกระเสียวกระเจี๊ยว กินกันนะทุกคนนะอยัหลกินบตีนเจ็บต้นไหมอ๋ออ๋อติจอขางวนะทุกคนลมงวนบางคนกินตีนเอ้ากินเนาะกินร้อนมาหนิวันเซฟเนาะีบอกวันไปเอา เป่กินอะไรก็บอก่นกบท่าไงกบกองแท้กบเะไหมมีท่ามีท่มเดี๋ยวเดียเดี๋ยวเดีีท่าไห้กบยเลยียวเดี๋ยวเดี๋ยวกบทเอาว้าวว้าวมาบงไอตัวจัการเลยว้วว้วจักาเลยไอ้ตัวเฮียเนาะเียอ๋อนี้ละแซ่บแซบคับอเลคุณ ตัวนี้กระดูกเนื้อซีมก็นะตัวนี้กระดูกไม่เนาะาดูดุดยอดตดตาขาดมาวะเขาดวนอืม้อะไมพองโอบนี่กับแซมอะไนี

โคตรเปื่อยตีโคตรเปื่อขม่าวนึงเลยตีตีตีมาอีกแล้วไม่หรอฉันตาวอ่ะจ้าวยังบ่มบ้างมึงดูโอ้อันนี้แหละนี่แหละนี่แหละเอู้หคัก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 นี่แหละของจริงนี่แหละของแท้เสี่ยนี่แหละคัก คลักสุดแมงโค้ดแซ่บเป็นเฟอที่แซ่บที่สุดในปีมันเย็นอยู่นี่เดยอะใส่จ๊กเดียวนะเสียบกินได้กค่ซื้อกินเดี่ยวตกหรือเปล่าวนเมื่อกี้มันตกหมอซุปเปอร์สตาร์ผมค่ได้กินเบี่ยวคุณเอ้วนเมื่อกี้ตกไปไปหัว้า S <S สุดแรม่อุดแหม่ฉากชุดน oh ี่กูนมว้าวดูโอ้โหตัวนี้แซ่บเลี้ยงว่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บ่องมาให้บ่องมาบ่องนี่นี่ว่องนอ่นี่กินเลี้ยงองดีย่างมง่กินเบียดแต่บอกมามาื้อมากินแทนดู่นนี่ว่ะอดดึงตันี้ก็ใเดูเอม่อ้ละมาจัดมาเต็มคำเอามือมึงชันหน่อยหนึอง พวกถูกจากจับเอาด็เนาะโจ้ยป้าปอที่โตเฮ้ยดึงดึงดึงดิ้งดิอินเดียอะไรได้ได้ดึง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 จับจับจับโอเคโอ้อินเดียกับอินเดียเลยอินเดียอินเดียเออมันคืออินเดียนี่ินเดียคือนี้น่าจะยาวนะทุกคนน่ะเพราะว่าจัดต่อ เวลาดองทั้งที่เนาะโดนโดนเท้าทุกคนต้องเห็ดจัดเต็มทุกคน,น,นเดี๋ยวฟุกซองจอนเอาไปหนิตอนนี้ก็ยังบม่ได้ซาวน์ะทุกคนนะกำลังม้วนอยู่ด้วอนนี้เจ็ดโมงครึ่งน,นะทุกคนกวนเจ็ดเจ็ดอยู่เนาะนอนทุกคนมีแต่เมาเลยเนาะโอ้ตอนนี้แป้นมันขึ้นสีไปงาน,นมุงต่อโอ้ียจะดองนะทุกคน เจอกันที่พูดนะทุกคนชื่ออมวนเลยวันนี้ดองแบบอินเดียแบบคักนะพูดอมวนเนาะดอกยูเขียน้องจะมวนม้วนมวน,มวนแบบโคตรมวนเลยเดี๋ยวขับรถก่อนนะทุกคนเข้านะทุกคนลาบลาบดิฟนี่ลาบลาบซอยจุลาบซอยจุซื้อไม่ลาบซอจูลาบดิลาบดิบไลบ่แปะก็ไม่ติดไล่ไ<า>ด้ไล้ไล่ไล่ไล่่เข้า ทุกคนสำหรับคลิปนี้กับซีมบัสซัมนี้นะทุกคนมาดองชมม้วนไรอันนี้ก็กินขา้าวกินลาบเติมพลังจเจอกันคลิปหน้าเลยทุกคนบ๊ายบายถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติด,ดตามนะที่สำคัญห้ามจกคลิปโฆษณาเลยทุกคนบ๊ายบายจะเจอกันคลิปหน้าเลยทุกคนบ๊ายบาย